แก่ผมเวลาอยู่บ้านด้วยกัน ชวนผลักดัน ต่างๆเยอะมากนะครับ ก็ไม่พูดเยอะก็คือมีอะไร ที่พี่ๆไม่สบายใจก็ มีผมอยู่เสมอนะฮะ วันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย วันนี้ไปตัดไม้แล้วก็กลับมาซ้อมที่ออฟฟิศแล้วก็กลับมาบ้านว่าจะหาหนังดูก็ หาไม่เจอหนังไม่มีดูก็เลย แกะเพลงร้องเพลง ใช่ใช่เขาดีจริงอย่างที่ทุกคน เห็นนั่นแหละครับ แบบนั้นเลยเขาน่ารักมากเขาผลักดันทุกคนเขาไม่มีอคติกับใครนะ ไม่มีใครอคติต่อกัน ขนมกินเขากินขนมหน่อยนะ นิดหน่อยนิดหน่อย <coughs> อันนี้พูดถึงเขานะ พูดถึงพี่นกพี่ปาย น้อยครั้งมากที่ผมไลฟ์สดเราจะพูดถึงคนอื่นนะเพราะว่าผม กลัวมัน คำพูดมันบิดเบือนไปมันเป็น กลัวมันจะพาดพิงเขา แต่อันนี้ผมชื่นชมนะครับ ว่าจะไปอยู่แต่ไม่ไปไปเตะบอลนะ เขาเตะกันนาน ก็เลยไม่อยากนั่งรอ กินทำเนี่ย อ่อนซ่อนแท้ แบ่งหน่อยนี่ไง อันนี้ก็ขนมพี่โจนะ ใครที่ส่งมาให้พี่โจผมขอกินหน่อยนะ ขอกินของพี่โจหน่อยนะครับ ใช่ครับดูเงียบเหงามากผมว่าจะไปออฟฟิศแต่ออฟฟิศก็ยิ่งเงียบ คือ ออฟฟิศโอ้ขอบคุณหมีครับพี่กิฟต์นะฮะออฟฟิศนี่คือปกติเราจะไปถ้ามุมนันทนาการนะมุมเล่นๆก็คือมีโต๊ะสนุกกับ เกมบอลทีนี้จอยบอลเกมบอลมันเสีย ได้แต่แทงสนุกแทงสนุกผมก็ขี้เกียจแทงแล้วแทงไปก็ชนะ เงียบเหงาครับวันนี้มันเป็นลมฝนอะลมฤดูฝนด้วย ขนมโอ้ขนมไม่ต้องเข้าแล้วพอแล้วครับเยอะแล้วเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวอ้วน นี่ก็กินกันได้หมดแล้วตัวนี้ เอาอีสานเนี่ยครับอ๋อฟังบ่ออกบ่ครับฟังภาษากลาง ส่วนมากพี่น้องภาษากลางหลายนะผมก็เลยบอกภาษากลาง ให้มันเป็นกลางๆ ไปคุยเพื่อนมาก็คิดถึงเพื่อนตอนสมัย ไม่ใช้คำว่าสมัยไม่ได้หรอกมันไม่กี่ปีนี่เอง ภาษาโคราชบัดเองเนี่ย ก็คุยกับเพื่อนไปก็คิดถึงตอน ที่เรียนด้วยกันที่ มีคลิปต่างๆเวลาปาร์ตี้กันหรือคลิปอะไรเท่ๆที่เล่นด่ากันเนี่ยก็คือ มันคิดถึงว่าโอ้แต่ตอนนั้นไม่ได้คิดถึงเลยนะว่า มันจะไม่มีอีกแล้วมันจะไม่มีอีกแล้วกับเพื่อนๆแบบนี้ ก็เข้าใจอยู่ว่าสักวันหนึ่งก็ต้องคิดถึงว่าวัยเรียนน่ะมันสนุกที่สุดแล้ว แต่ก็ยังไม่ชอบเรียนน่ะก็ยังอยากที่ออกไป ทำงานหรือออกไปในโลกภายนอกอะไรเงี้ยแต่ใครที่รู้ว่า วัยเรียนที่ คนที่เขาจบไปหรือผู้ใหญ่ที่เขาบอกมาว่าวัยเรียนนี่สนุกที่สุดแล้วก็เลยคิดมาถึงตอนนี้เลยว่าใช่ใช่จริงๆว่าวัยเรียน มันสนุกมาก มันไม่ต้องคิดอะไรมากเลยแค่ว่าวันนี้จะกิน ที่ไปกินหอไข่ <laughs> ผมเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ครับเกิดที่สุรินทร์เลยอำเภอชุมพลบุรีแต่พ่อกับแม่เป็นคนโคราชนะครับ คอมเมนต์นี่ไม่ได้เลยครับ ขอบคุณครับพี่สุพิษขอบคุณพี่ ฝนน้องเพชร อันนี้คือภาษาโคราชเองนะครับใบเรียนนี่มันคงสนุกที่สุดสนุกที่สุดแหละ ก็ไม่เป็นไรมันเป็นความสุขความทรงจำดีๆ ต่อเพื่อนๆที่ยังคิดถึงกันนะฮะ มีอะไรก็ปรึกษากันแบบนี้แหละเขาก็นัดกันอยู่ว่า ถ้าโควิดหายอะไรค่อยมาเจอกันเด้ออะไรเงี้ยอ๋อโอเคโอเค สุรินทร์ก็ยายขแมบาน กระเดาคลัง กระเดาคลัง ซีบายอิ่ม คือกระเดาคลังคือร้อนมากกินข้าวอิ่มประมาณนี้มั้งมันเป็นประโยคไม่ได้ครับผมพูดเป็นประโยคไม่ได้เลยสลันน้องออฟขอบคุณมากครับสลันแปลว่ารักนะ ขมานสลัน ทุกๆคน ขมานแปลว่าผมหรือเปล่า FC สุรินทร์ขอบคุณมากครับสวัสดีพี่น้องชาวสุรินทร์นะครับ แอปพี่แอปนะขอบคุณครับพี่แอปหมีขอบคุณหมีครับ อ้าวพระเจ้า สลาน ก็มี โมเมนต์ฮาๆมากเยอะแยะเวลาเรียนนะฮะ ผมเป็น ห้องผมเนี่ยมันจะตอนปวสนะปวชเนี่ยจะ เยอะหน่อย แยกเป็นกลุ่มเป็นก้อนหน่อยแต่ว่าปวสเนี่ยห้องเดียวเลย13คน โทรคมนาคมนะฮะ สาขายังว่าลืมสาขาของ เครือข่าย การสื่อสาร เครือข่ายและเทคโนโลยีจำไม่ได้แล้ว <laughs> จำไม่ได้แล้ว ก็13คนเนี่ย จะได้อภิสิทธิ์ไม่ใช่อภิสิทธิ์สิคือ จะมีแบบ ครูจะใช้ทำกิจกรรมเยอะ คือยกทีมยก 13ทีมเงี้ย วันนั้นผมเคยเล่านานแล้วเล่าปีที่แล้วเรื่องเนี้ยก็คือ ไป ยกทีม13ทีมเนี่ย เขามี ปาร์ตี้แผนกหรือเปล่าหรือฉลองคุณครูอะไรนี่แหละก็ไปย่างหมูย่างอะไรที่บ้านคุณครูแถวริมน้ำอะไรเงี้ย ผมน่ะ พวกผมเคยกินแต่ เบียร์กับเหล้าขาวอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ น้อยมากที่ได้กินเหล้าสีวันนั้นก็ คุณครูกินเหล้าสีกันครูเอาเหล้าสีมาให้ อันนี้พูดเล่นนะครับไม่ได้แบบว่าให้มันเสียหายนะครับ <laughs> พูดให้ฟังจากประสบการณ์นะไม่ต้องไปตัดลงก็ได้นะพูดที่นี่ทิ้งที่นี่นะ <laughs> ก็มันปาร์ตี้ไงมันอายุ18 19กันทุกคนแล้ว ทีนี้มันเป็นวีรกรรมของผมเอง วีรกรรมของผมเองก็คือ ก็เอาละได้สักหน่อยก็คือทีนี้จะให้เก็บของครูจะให้เก็บของจะกลับแล้วประมาณตีหนึ่งหรือตีสองตีหนึ่งแต่ว่าผมมันไม่นอนอยู่แล้ว ผมก็เห็นรีเจนซี่1กลม ที่วางอยู่โต๊ะที่จะให้เก็บ <laughs> ผมก็จับมาแล้วก็เอาไปไว้หน้าตะแกรงรถให้เพื่อนคนหนึ่งเอาไปไว้หน้าตะแกรงรถ แล้วก็เก็บของอะไรให้ครูเรียบร้อยแล้วก็เฮฮาได้รีเจนซี่มากินที่หอ วันต่อมาครูก็มาถามว่าเฮ้ย เหล้ารีเจนซี่อยู่ไหน <laughs> โดนไปแล้วฮะ คุณครูช่างฮะ พูดกันแบบแมนๆผมนี่แหละครับเอาไป <laughs>